สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวมาม่านะครับแฮ่ นี่นะครับมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับเผ็ดถึงสองล้านสกอร์วิล โดยห่อเดียวไม่พอต้องสองห่อนะครับเรียกห่อหรือเปล่าไม่รู้โอเคไปต้มกันเลย นี่นะครับก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับเป็นสีดำนะลองชิมดูหน่อย เออคิดแล้วว่าก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับ เอ่ออย่างนี้ต้องลองใส่ซอสดูนะครับว่าจะเป็นยังไง อ่ะใส่เข้าไป ปื๊ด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 ใส่เข้าไปใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวมันไม่เผ็ดเนาะ ผมคิดว่า หนึ่งห่อก็ไม่พอนะครับคงต้องใส่สองห่อนะครับโอเค อ่ะลองชิมดูนิดนึงอืมไม่เผ็ดเท่าไหร่นะครับ จริงๆนะผมทำหัวอย่างนี้สุดท้ายนะครับบอกเลยว่าตอนกินจริงๆอ่ะเผ็ดแทบตายนะฮะ <laughs> โอเคใส่ไปครับสองห่อใส่ให้หมดนะครับเดี๋ยวหาว่าไม่ใส่นะโอเค ไปลองดูกันนี่ครับนมควายนะครับจริงๆเขียนแทบตายคนดูไม่เห็นนะครับสุดท้ายนะครับ โอเคกินนะครับป้องกันกระเพาะกระเพาะโดนแดกนะครับ จริงๆก็แต่มันไม่เผ็ดหรอกครับจริงเนาะ นี่ครับอืมเขียนแทบตายต้องมีการโอ้โหโชว์ป้ายนิดนึงสุดท้ายมองไม่เห็นนะครับกล้องไม่จับ อ่ากินครับกินกันกระเพาะนะครับ อร่อย สดชื่นโอเคไปกินกันเลยครับจังหวะนี้ คนนิดนึงคนนิดนึงเดี๋ยวความเผ็ดไม่กระทั่วแต่มันน่ากินมากนะครับดูหน้าตาดูดูตอนที่ผมทำดิ คือคือมันน่ากินจริงๆนะครับ โอเคนี่เลย อืมถึงกล้องจะไม่จับแต่ก็อร่อยแต่ก็ดูน่าอร่อยนะครับถึงกล้องจะไม่จับ <laughs> โอเคนะครับมาลองกินกัน โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ คืออืม น่ากินมาก โอ้ว้าวอืมมันก็ เฉยๆนะไม่เท่าไหร่นะครับไม่เท่าไหร่ <laughs> ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่นะตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับยังไม่เท่าไหร่นะ เออเออก็เฉยๆนะก็เฉยๆนะกินต่อกินต่อโอ้โอ้ เท่านั้นแหละมันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นหรอกจริงอ่ะ ไม่ขี้โม้เห็นพูดยูทูบยูทูบโอ้ยบอกเผ็ดอืมทำทำท่าทำทางโอ้โหไม่ได้เท่าไหร่เลย เห็นปะดูปากผมดิ ไม่เห็นเผ็ดเลย ไม่เผ็ดเลยกินนมนิดนึงกินนมนิดนึงไม่ไม่เผ็ดครับไม่เผ็ดมันแค่หิวน้ำหิวน้ำไม่เฉย โอเคเออก็ไม่ <laughs> มันเริ่มละมันเริ่มแล้วใส่หัวแล้ว เอาครับกินเข้าไปกินต่อกินต่อกินต่อ เฮ้ยอืมน้องนะคนเดียวนิดนึงอ่า ทำท่าทำท่าจริงไม่เผ็ดจริงๆไม่เผ็ดหรอก แม่งมันจะเป็นลิงแล้วกูเนี่ย ไม่เผ็ดครับผมทำท่าทำทางไปงั้นแหละมันจริงไม่เผ็ดหรอก มาม่าเผ็ดอะไรยังกับมาม่าเด็กน้อยกินโอ้โหอะไรอ่ะไปเอาอะไรอ่ะ โอ้ยจะไม่เชื่อไปกินสองห่อนะครับนี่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 เปิดหมดแล้วนะครับสองห่อสองห่อ ก็มีขายตามเซเว่นนะครับไปหาซื้อก็ได้นะครับสี่สิบห้าบาทนะครับไม่แพงนะฮะ ซื้อมาลองนะครับได้ได้กันได้โอ้โหโอ้โหจังหวะนี้ครับเริ่มละเริ่มเผ็ดแล้วโอ้โหเริ่มเหงื่อแตกนะครับคิดถึงหน้าบรรพบุรุษที่เคยเลี้ยงดูมาจังหวะนี้ <laughs> โอเคครับเรากินต่อกินต่อเดี๋ยวไม่หมดไม่หมดเดี๋ยวคนดูไม่โอเคนะต้องกินให้หมด โอเคเอ่อกินต่อกินต่อ จังหวะนี้จังหวะนี้คือ คิดถึงหน้าใครไว้ก่อนคิดถึง หน้าผมหน้าพระอะไรครับเพราะว่ากินมันเผ็ดจริงๆนะจังหวะนั้นเริ่มเผ็ดแล้วเผ็ดมากๆแล้วโอ้โอ้เผ็ดมากครับเผ็ดมากอืมเผ็ดจริงๆนะครับจังหวะนี้ โอ้ โอ้คือจังหวะนั้นคือหูชาครับหูชาเลยแบบ คือ คือที่ผมพากย์เนี่ยเพราะเสียงข้างบ้านแม่งโคตรดังเลยพูดมาหาหนังไม่รู้แต่พอกินมากๆเข้าไปคือเสียงข้างบ้านเนี่ยไม่ได้ยินเลยครับแบบ หูเนี่ยอื้อเลยสมองวิงวีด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 เลย คือมันเผ็ดจริงๆนะครับทุกคน คือใครไม่ใครไม่เชื่อก็ลองกินดูนะครับสองล้านสกอร์วิวแต่ว่าถ้ากินไม่เผ็ดก็ไม่แนะนำถ้าคนไม่ใช่คนกินเผ็ดไม่แนะนำให้กินนะครับเพราะว่าอันตรายนะครับแต่ว่า กินได้นะครับถ้ากินใส่แค่ห่อเดียวพอนะครับอย่าใส่แบบผมสองห่อนะครับคุณจะไม่รอดแล้วนะครับ กินแค่ใส่แค่ซอสแค่ห่อเดียวพอนะครับอืม ครับกินจะหมดแล้วนะครับต้องให้หมดจะหมดแล้วนิดเดียว นิดเดียวจริงๆนะครับผมเป้าหมายของเราอยู่นะครับเป้าหมายมีพุ่งชนเลยเรียบร้อยครับโอ้โหกินจนหมดแล้ว yes โอ้ในที่สุดนะครับกินจะหมดไม่ไหวครับอย่างนี้ต้องเอาน้ำด้วยนึงเอาน้ำก่อนโอ้น้ำมันขวดใหญ่มาเลยจัดน้ำขวดใหญ่มาเลย ยี่ห้ออะไรไม่ส่งไม่เซ็นเซอร์นั่นแหละดูก็เห็นเห็นก็เห็นไปเถอะน้ำสามแพ็คร้อยอ่ะช่างมันเถอะอืม โอ้ยดีขึ้นครับไม่ดีขึ้นเอาจริงๆไม่ดีขึ้นเลยจังหวะนั้นอ่ะพูดเป็นกันเลยว่าดีขึ้นจริงๆไม่ดีขึ้นนะครับ แม่งกินน้ำแบบ กินน้ำแบบไม่ได้ช่วยอะไรนะครับมันเผ็ดเผ็ดเหมือนเดิมอ่ะ เห็นปะเห็นผมกินปะครับก็ยังเผ็ดเหมือนเดิมเห็นไหมใส่หัวเลย นมวัวแม่งหมดกล่องแล้วกูยังแดกต่อเลยเนี่ย นี่ไม่ช่วยเลยเลย วะ <laughs> มองใครอะ <laughs> มองขึ้นบนฟ้าแล้วอะคือมันเผ็ดจริงๆนะดูดิ จะบอกว่า ไม่เคยกินอะไรที่เผ็ดที่สุดขนาดนี้นะครับนี่ครั้งแรกเลยนะครับปกติก็ชอบกินเผ็ดนะแต่นี่ครั้งแรกเลยนะครับที่ว่ากินเผ็ดขนาดนี้นะครับผม ซึ่งโอ้สุดยอดครับ very good เลยครับใครอยากลองจัดเลยครับ Seven อีเลฟเว่นนะ จะบอกว่าผมซัดน้ำไปครึ่งขวดนะครับไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ ส่วนนี้คือจะออกไปเต้นเต้นรำนะเต้นเต้นเต้นเพื่อแบบไม่ให้ไม่ให้เผ็ดนะครับอืม โอ้โหกินเข้าไป กินเข้าไป โอ้ย คือตอนนี้กำลังพยายามคิดถึงหน้าคนที่รักนะครับโอ้โหดูครับนี่นี่ไม่เชื่อเห็นปะ ใครนะครับที่ว่ามองหา มองหาการศัลยกรรมปากครับไม่ต้องนะครับกินมาม่านะครับไม่ต้องศัลยกรรมปากไม่ต้องทำให้ปากปังปากเด้งนะครับกินมาม่านะครับปากสวยแล้วครับไม่ต้องเสียตังค์เยอะเป็นหมื่นนะครับกินมาม่าสี่สิบห้าบาทห้าสิบบาทได้ปากสวยตามที่ต้องการเลยนะครับผมไม่ต้องไปทำสันนะครับโอ้โหปากเด้งปากฉ่ำนะครับแดงแจ๋เลยอ่ะ นี่ครับบอกอันนี้กำลังแนะนำนะครับแต่ว่าพูดไม่ออกนะครับว่าโอ้โหมันเผ็ดจริงๆนะครับทุกคนขอบคุณที่รับชมนะครับนี่นี่ขอบคุณครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรเจอกันนะครับผมบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมนะครับ